สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาตัดแต่งกิ่งกุหลาบต้นนี้นะคะ สีม่วงกับสีแดง ไมโลสนะคะ ดอกเริ่มจะวายแล้วค่ะ อยู่มาหลายวันแล้วเหมือนกัน นี่ค่ะ ไมโลสสองต้นนะคะ สีแดง สีม่วงหนึ่งต้น แล้วก็จะตัดต้นโน้นอีกต้นหนึ่งนะคะ สีเหลืองนี่ค่ะ มีดอกนิดหน่อย ตัดแต่งกิ่ง ดอกเริ่มจะวาย ใส่ถุงมือให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เตรียมกรรไกร วันนี้อากาศอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศา มีแดด มีครึ้มนะคะ ช่วงที่พายุเข้า แต่ว่าไม่เข้าที่นี่เต็มตัวหรอกค่ะ มาแล้วค่ะ กรรไกร ตัดก็สูงขึ้นมาหน่อยนะคะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราค่อยเก็บนะคะ สีแดงนี่ก็ตัดเลยค่ะ นะสูงขึ้นมาจากก้านใบนิดนึงนะคะ เนี่ย ประมาณนี้ ตรงนี้ก็ตัดเลยค่ะ ตัดเสร็จแล้วค่อยเก็บใส่ขยะนะคะ ตัด เดือนหน้านี่ก็จะออกดอกอีกทีนึง นะเดือนเก้าต้นเดือนรีบตัดแต่งกิ่งเลยค่ะ หนูตัดแต่งกิ่งไปหลายต้นแล้วนะคะ รอดอกเดือนสิบเนี่ยค่ะ ช่วงอากิ อากิก็คือช่วงเอ่อฤดูใบไม้ร่วงนะคะ กุหลาบก็จะมาอีกรอบนึง ช่วงนั้นกุหลาบจะสวยค่ะ ตัดเสร็จก็ใส่ ถังขยะให้เรียบร้อยนะคะ เนี่ยค่ะ ใบร่วงหลายต้นนะคะ เริ่มร่วงละ ต้นละดอกสองดอกก็ตัดไปเลยค่ะ ใบที่ร่วงๆก็เก็บขึ้นมานะคะ อันนี้ดินมันยังเปียกอยู่นะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตก ดินมันยังเปียกอยู่เนี่ย ใบมันร่วงๆ ก็เก็บเก็บมานะคะ ใบเหลืองใบร่วงนั่นแหละค่ะ เก็บออกนะคะ เนี่ย เก็บออกให้หมดเลย ใบเหลืองใบร่วงนะคะ เนี่ย มันจะเริ่มร่วงแล้วค่ะช่วงเนี้ย เป็นทุกต้นแล้วค่ะ เป็นมากเป็นน้อยนะคะ เก็บออก สีเหลืองต้นนี้ก็มีไม่เยอะหรอกค่ะ สี่ห้าดอก ก็ตัดแล้วกันนะคะ นี่ค่ะ ก้านใบที่สามหรือที่สี่ก็ได้นะคะ ตัด กรรไกรใช้ดีมากค่ะ คมด้วย ถ้ามันไม่คมเราก็ไป ไปรับ เขาเรียกอะไร รับมีดนะคะ รับคมกรรไกรนะคะ รับเองนะคะ ตัดกรรไกรมันอย่างดีอยู่แล้วนะคะ มันก็เลย <laughs> ใช้ดีค่ะ ตัดแบบเนี่ยแทบไม่ได้ออกแรงเลยนะคะ ตัดแต่งกิ่งดอกกุหลาบที่ร่วงโรยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตัดไปเลยค่ะ อันนี้โหระพาหนูเอามาปักชำไว้นะคะ มันติดแล้วค่ะเนี่ย ซื้อมากิน กินเสร็จแล้วก็ปักชำไว้ค่ะ มันติดแล้วค่ะเนี่ย โหระพา มีอยู่หนึ่งกอ จริงๆก็ปลูกหลายกอนะคะนะ ตรงนั้นมันไม่สวย แต่สวยได้แค่กอนี้ เนี่ย เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อย สีเหลืองตัดเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ตัดเสร็จแล้วค่ะ ตัดแต่งกิ่งนะคะ เรียบร้อยค่ะ แดดออกนะคะตอนนี้ ร้อนนะคะ นี่ขนาดเกือบบ่ายสามนะคะ บ่ายสองกว่าๆปีนี้ถือว่าสวยนะคะ กุหลาบยังมีใบเกือบทุกต้นนะคะ ปีที่แล้วนี่ไม่มีเลยนะคะ ตรงนี้ชะอุ่มเลยนะคะ เพราะว่าเป็นถั่วฝักยาว ต้นนี้ปีนี้ใหญ่มาก ปีที่แล้วไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะคะ อันนี้คือต้นใหญ่นะคะ กุหลาบเลื้อย เสร็จแล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ